กราบสวัสดีครับ ครับ ผมยืนอยู่ตรงแปลงข้าวหอมมะลิ ข้าวนาปีนะครับ ท่านดูเริ่มสุกแล้วนะครับผม ครับ อีกประมาณสัก 10 กว่าวันก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้ ท่านดูนะฮะ เริ่มสุกแล้ว นี่ฮะ ถัดไปนะฮะ จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าล้มนะครับ ใช่ คืออาจจะสูงแล้วก็ไม่สามารถต้านแรงของลมได้ก็เลยล้มนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ เมื่อล้มก็กลายเป็นหลุมขนาดใหญ่ฮะ นี่ฮะ ลัดไปตามแปลงนาครับ ก็ฝนยังรินนะฮะ วันนี้ฝนยังริน พายุเข้า ท่านดูนะฮะ ท่านดูที่นู่น จะเห็นชัดเจนเลย เดี๋ยวสักครู่ผมจะซูมภาพเข้ามาใกล้ๆ ท่านอาจจะเห็นนะฮะ เป็นหลุมใหญ่เลยนะครับ ก็ถ้าหากว่าที่พื้นดินของแปลงนาเนี่ย ถ้าหากว่ามีน้ำขังก็จะทำให้ผลผลิตไม่ได้เท่าที่ควรนะฮะ แต่ถ้าหากว่าไม่มีน้ำขังก็อาจจะได้เก็บผลผลิตได้ประมาณสัก 80% อยู่นะครับผม แต่ถ้าไม่ล้มก็จะสวยมากเลย นี่ฮะ มันล้ม ท่านดูนี่ฮะ เริ่มสุกแล้วครับ ลมพัดเอื่อยๆ นะครับ เย็นสบายนะฮะ กลายเป็นฤดูหนาวฝนตก แล้วท้องฟ้าก็เมฆปกคลุมไปแล้วฮะ ไม่เห็นแสงอาทิตย์เลยนะครับผม ท่านดูนะฮะ ท้องฟ้า เมฆฝนจับทั่วไปเลยครับผม นะฮะ ท่านดูนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงข้าวที่สวยมาก ลมแรงนะครับ ปีนี้ลมแรง ก็เลยทำให้ต้นข้าวนี้ล้ม ครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับ